สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูฟิล์มกระจกครับของ Moshi นะครับเป็นชื่อรุ่น iVisor Glass นะครับ มาดูกันว่าความพิเศษของฟิล์มกระจกของ Moshi iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus เป็นยังไงครับ ตัวฟิล์มก็มีให้เลือก 2 สีนะก็เป็นสีดำแล้วก็สีขาว เป็นฟิล์มที่ติดได้ถึงขอบครับ ขอบเครื่อง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าน่าจะเซอร์ไพรส์พอสมควร เพราะว่าตอนนี้ฟิล์มทั่วไปนะถ้าจากที่เห็นเนี่ยก็คืออันนี้ให้ผมให้ดูก่อนว่าฟิล์มทั่วไปเนี่ยเราจะติดได้ไม่ถึงขอบครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเครื่องของ iPhone 6 ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยตัวช่วงขอบเนี่ยมันจะโค้งทำให้ฟิล์มมันต้องแฟลตมันต้องแบนเนี่ยมันโค้งมาไม่ได้ เป็นฟิล์มกระจก 100% bubble proof ก็คือไม่มีฟองครับ 100% ของ scratch proof แล้วก็ shock proof ด้วย ป้องกันการกระแทกเอาแค่ว่าถ้าสมมุติว่าเครื่องตกจังหวะตกหน้าคว่ำไปเนี่ยแล้วให้มัน protect ตัวกระจกหน้าจอของเครื่องได้เนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันครับว่าของตัวโมชิเป็นยังไงกันบ้าง จะบอกว่าผ้าเช็ดหน้าจอของโมชิเนี่ยเป็นยี่ห้อที่ตัวผ้าเช็ดกระจกหน้าจอเนี่ยคือชอบแถมมากับของที่เขาขาย แล้วก็ ผมยังไม่เคยเห็นเขาขายแยกนะ ซึ่งคุณภาพเนี่ยผมชอบมากของโมชิสำหรับขั้นตอนการติดฟิล์มจริงๆอย่างของผมเนี่ยมีฟิล์มเดิมอยู่ก็แน่นอนครับต้องลอกออกก่อน การลอกออกก็คือหาสกอตเทปครับแนะนำเป็นตัว แบบขุ่นนะมันจะได้ไม่ทิ้งคราบกาว ถ้าฟิล์มยี่ห้อดีๆหน่อยก็จะลอกยากแบบนี้ครับ ออกแล้วครับ จากนั้นทำอะไรครับ เช็ดหน้าจอนิดนึงครับ เผื่อมีฝุ่นมีอะไร แล้วก็จะเป็นรอยฟิล์มเดิมอยู่ด้วย นี่คือเป็นรายการที่เตรียมไม่ได้ครับ เพราะว่าติดได้ทีเดียวนะครับ ผมต้องตั้งใจมากครับในการติดฟิล์มครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เราเช็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูแล้วครับว่าฝุ่นมันไม่มี แนะนำคือตอนติดอย่าเปิดพัดลม เพราะว่าถ้าเปิดพัดลมเนี่ยมันก็จะพาฝุ่นพาลมเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดแอร์ก็ทนร้อนนิดนึง เช็ดเสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงครับ ก็ เอาจุกยางครับติดไปบนฟิล์มนี่เลยครับ ตัวฟิล์มกระจก วิธีที่เขาบอกคือให้ติดลงไปแล้วก็เรายกขึ้นมาติดกับบนตัวเครื่องเลยครับ ซึ่งเราก็ต้องลอกตัวสติกเกอร์ด้านหลังออกนี่นะครับ สติกเกอร์ด้านหลังผมจับแล้วก็ไม่ได้เป็นกาวนะ มันเหมือนเป็นฟิล์มสุญญากาศผมขอเล็งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพลาด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากติดแล้วก็เช็ด เราก็ถอดอันนี้ออกเลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ วิ่ง ที่เขาบอกว่ามันถึงขอบเนี่ย เพราะว่าเขาทำขอบสีดำหลอกมา เนี่ยครับ ตรงขอบตรงนี้ครับ ก็ทำหลอกให้มันดูเต็ม ตอนติดก็ง่ายนะครับ ง่ายๆอย่างที่เขาบอกจริงๆ ไม่ได้ยากอะไร ก็แค่เล็งให้ดี ถ้าเล็งไม่ดีเนี่ย ก็คือเอาตัวจุกยางเนี่ยมาแปะแล้วก็ยกขึ้นมาเพื่อทำการ เล็งแล้วก็ติดใหม่ได้ ความรู้สึกแรกเลยครับหลังจากที่ติดคือตัว หน้าจอเนี่ยรู้สึกหนาขึ้นมาตรงเนี้ยจะเป็นขอบเข้าไปอันนี้อาจจะเป็นลักษณะปกติของฟิล์มกระจกนะฮะที่ตัวฟิล์มจะหนาขึ้นมาแต่ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า แต่ละยี่ห้อทำหนาบางยังไงตรงช่วงปุ่ม home นะฮะตอนกดรู้สึกว่าเป็นขอบลงไป สิ่งหนึ่งที่เขาบอกมาว่าเขาติดได้ถึงขอบติดได้ถึงขอบจริงครับถ้าดูอันนี้ดูรู้ไหมครับว่ามันมีฟิล์มอยู่ก็คือขอบเนี่ยมันคือขอบสีขาวนี่เลยครับเขาติดหลอกมาตรงนี้อีกประการหนึ่งคือ bubble free ก็คือตอนติดไปเนี่ยถ้าอย่างที่เห็นไปแล้วเนี่ยคือตอนผมเอาฟิล์มลงไปวางเนี่ยมันไม่มีตัวฟองอากาศอยู่ข้างในเลยครับซึ่งอันนี้ก็ผ่านข้อสังเกตหนึ่งพอเราติดเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือตัวฟิล์มมันเป็นตรงแบบมันไม่ได้งุ้มเข้าไปที่ขอบนะฮะอันนี้เข้าใจว่าคงเป็นทางเทคนิคว่าไม่สามารถทำได้แต่คือถ้าดูจาก ด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่า ฟิล์มมันจะแบบตรงแนว แล้วก็จะดูถ้าการจับถือก็จะดูแปลกๆนิดนึงเพราะว่าเป็นขอบหมดเลยสี่ด้านนี่นะครับ มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ตัวหน้าผิวสัมผัสกระจกของโมชิเนี่ยกับตัวกระจกของเครื่อง iPhone 6 เนี่ยมันเหมือนมี ช่องว่างเล็กๆอยู่วิธีการกดเนี่ยบางทีก็จะรู้สึกว่าตัวกระจกของโมชิมันจะยุบเข้าไปนิดนึงตรงนี้นะครับกดให้ดูเนี่ยคือใกล้เคียงปกติฮะเพียงแต่ว่าคือหาความสมดุลในการกดกันอีกทีนึงมันต้องใช้ประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราติดฟิล์มกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบอีกอย่างนะครับก็คือการเป็น scratch test นะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ผมมีผู้ช่วยก็คือตัว กุญแจครับ ผมเอาทั้งก้อนเลยครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันครับว่าเป็นยังไง ก็จากที่เห็นด้วยสายตานะฮะเฮ้ยมันไม่มีรอยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ มันช่วยป้องกันจริงๆอันนี้ผมพยายามส่องหน้าจอกับไฟข้างบนนี่นะครับก็พยายามดูไม่มีรอยนะ จ๋าอะ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทำการทดสอบกันไปเรียบร้อยแล้วครับข้อดีก็คือติดง่ายครับตามที่โฆษณาหน้ากล่องแรกก็ไม่มีฟองอากาศติดง่ายแล้วก็ติดได้ถึงขอบจริงๆที่เป็นจุดที่ผมว่ามันรู้สึกได้เลยตอนที่ใช้เนี่ยก็คือ เรื่องการ touch เนี่ยความ sensitive ความไวของหน้าจอเนี่ยเหมือนจะลดน้อยลงนิดนึง คือเราต้องมีการตอนกดเนี่ยคือต้องอาจจะแบบแตะแรงกว่าปกตินิดนึง หรือแบบย้ำลงไปที่เห็นกันก็คือใส่เคสได้ เคสเดิมของผมเป็นโอซากิก็คือยังใส่ได้อยู่อันนี้นะฮะ ผมไม่สามารถรับประกันได้จริงๆว่าถ้าเป็นเคสยี่ห้ออื่นอย่างเช่นpower support อย่างเงี้ยนะ มันงุ้มมาแค่ไหน อันนี้ต้องไปลองกันดูอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าขอบตัวเครื่องกับขอบเคสเนี่ยไม่น่าจะมาชนกันได้ เพราะว่าตัวฟิล์มเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ แต่ไงก็ต้องไปลองกันดูก่อนนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเรื่อง scratch test ที่เราทำให้ดูกัน scratch เสร็จก็ ไม่มีรอยอะไรเลยครับ สรุปสำหรับตัวฟิล์มกระจก Moshi iVisor Glass เป็นฟิล์มกระจกที่ดีครับ แต่คือก็จะมีเรื่องความหนาอาจจะหนาหน่อยนึง แล้วก็การความ sensitive ที่แบบว่าไม่ไวเท่ากับฟิล์มแบบบางๆ หรือแบบไม่ติดฟิล์มเลยอันนี้นะ อันนี้ก็ต้องคุณผู้ชมลองไปเลือกดูครับ ซึ่งการปกป้องเนี่ย ถ้าดูจากเอาทั่วไปแล้วกันก็คือมันก็ ปกป้องเรื่อง scratch เรื่องอะไรเนี่ยได้ดีแล้วกัน ส่วนเรื่อง ปกป้องหน้าจอลักษณะว่าเป็น shock proof เนี่ย ก็คือขอให้มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆครับ อย่าไปลองกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับเทปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ